This is a Real Estate Nerd Podcast ก็แค่อยากชวนเพื่อนที่ชอบอสังหามาเล่าสู่ให้กันฟัง เพราะเราเชื่อว่าโลกนี้สนุกเมื่อแชร์ต่อและแบ่งปัน
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่รายการ Real Estate Nerd Podcast นะคะ by Prestige Living Consultant ค่ะ วันนี้ก็พบกับอิ๋วดวงกมลค่ะ
บอมโสภิตาค่ะ
แป้งคณิตาค่ะ
ก็ อี พี นี้เป็น อี พี ที่สิบเจ็ด แล้วนะคะ ก็สำหรับ อี พี เนี้ยเราคิดว่าเอออยากมาพูดถึงเรื่องการซื้อคอนโดอีกแบบนึง เขาเรียกว่าการขายใบจองปะ
อ่าสมัยก่อนก็ชอบแบบเป็นการขายใบจองซื้อดาว
ใช่ เออ ทีเนี้ย อี พี นี้ก็เลยจะมาทำเกี่ยวกับว่าเออ
ขายสิทธิ์
episode ที่พูดถึงว่าเออก่อนทำสัญญาซื้อขายดาวคอนโดเนี่ย เราควรที่จะเตรียมตัวยังไงบ้าง หรือควรที่จะรู้อะไรบ้าง หรืออะไรที่เราไม่เคย aware มาก่อนที่ควรที่จะรู้ค่ะ
ใช่
ก็ อี พี นี้ก็เลยจะมาพูดกันอย่างการขายดาวคอนโดคืออะไรคะคุณบอม
ก็คือการขายในส่วนของสิทธิ์ที่เขาไปซื้อมาแล้วอะเราไป
อืม
อืม
ซื้อต่อเขาเพื่อที่ว่าบางทีมันก็จะเป็นการขายตึกส่วนมากจะยังไม่เสร็จนะคะ
ค่ะ อืมใช่หรือตึกที่
ใช่
about จะเสร็จแล้วใกล้โอน
ใช่
หรือภาษาอสังหาเรียกว่า
อ่าขาย
เออ ขายก่อนโอน
ใช่ค่ะ
คือคือข้อดีมันอาจจะเหมือนกับว่าคนที่เขาไปซื้อช่วงแรกๆช่วงแบบล็อต
ใช่
วี ไอ พีให้จองก่อนได้ราคาพิเศษตั้งแต่แบบขายเป็นกระดาษอะไรเงี้ยเขาอาจจะได้ราคามาถูกแล้วเวลาเราไปซื้อต่อเขาอ่ะมันอาจจะแบบได้ราคาดีตำแหน่งดีเพราะเขาเลือกก่อนไง
อืม
ใช่
อ่า
อืม
ค่ะ
ถ้ามาแบบซื้อหลังๆมันอาจจะได้ตำแหน่งแบบ
หรือบางทีเขาเป็นลูกค้าเก่าอย่างเงี้ยของ
เออ
developer นั้นน่ะ เขาก็จะได้รับส่วนลดที่มันพิเศษนิดนึงก่ว่ารอบทั่วไป
สิทธิ์ ส่วนลดใช
public ที่เขาเรียกกัน ทีเนี้ยการขายดาวมันเกิดขึ้นก็เพราะว่าเป็นเรื่องราวของแบบนี้แหละ เช่นแบบ เอ้ย เรารู้สึกตำแหน่งเนี้ยมันพีคห้องมุมเนี้ยทั้งตึกมีแค่ห้าห้อง แล้วมันไปก่อน เพราะลูกค้า วี ไอ พี ไปหมด อ่ะ ทีเนี้ยในเมื่อของมันไม่มีขาย public อ่ะ คุณก็ต้องไปซื้อต่อเขาอืม
ใช่ค่ะ
ซึ่งอิ๋วก็ไม่ได้มองว่ามันเป็นเรื่องถูกหรือเรื่องผิดนะคุณว่าแบบเออการไปซื้อต่อบางคนก็บอกเฮ้ยไม่เอาอ่ะคือไปซื้อต่อมันเขาบวกกำไรแน่เลยเออแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นมันก็ขึ้นอยู่กับ
เขาก็ต้องบวกกำไรไปสิอะไรอย่างเงี้ย
information ว่าแบบเอ้ยความต้องการเราคืออะไรอย่างที่แบบบอกไปว่าเออถ้าห้องมันแรมากๆอ่ะแล้วเขาบวกสองแสนสามแสนก็คือเป็นเราเราก็โอเคนะถ้าเราอยากได้แล้วเราซื้อไว้อยู่เอง
อืม
long term
แล้วเราศึกษามาดีแล้วว่าโอเคอุ๊ยตำแหน่งเนี้ยแหละมันคือต้องตอบโจทย์กับชีวิตเราคือเราต้องอยู่ตรงเนี้ยเราจะมีความสุขก็ประมาณนิดหน่อย
ใช่ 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 แล้วความจริงอะคุณส่วนมากอะคนที่ได้ไปรอบแรกๆอะคือได้ราคาดีนะ
อืม
ที่เขาบอกว่าเป็นราคาอ่า วี วี ไอ พี หรือราคาก่อน presale ทีนึงอะ
ใช่ค่ะ
คอสของการซื้อขายอะมันไม่ได้สูงเหมือนรอบ public ไง
อืม
อือหือ
ทีเนี้ย ต่อให้บวกมาปุ๊บพอถัวไถไปก็อาจจะโอเคไหมอะไรอย่างเงี้ย
อืม บวกกำไรมาก็ยังอาจเป็นราคาตลาดในปัจจุบันนี้อะไรอย่างเงี้ย
ใช่ค่ะแล้วก็แถมได้ตำแหน่งที่เราคิดว่าเราชอบอะไร
อืมใช่ก็
ใช่ซื้อ
เงี้ย
ใช่ใช่
ซื้อแล้วจบอ่ะ
ซื้อแล้วจบใช่ไม่ได้แบบซื้อปุ๊บก็แบบโอ๊ยไม่น่าเลยเออแบบ
เออ เฮ้ยไม่น่าซื้อเลยเออถ้าจะเอาห้องนั้นอะไรอย่างเงี้ย
ใช
ใช่
่
ทีเนี้ยการขายดาวอะค่ะมันก็ถามว่าเออแล้วซื้อยังไงอะซื้อต่อเขายังไงถ้าพูดให้ง่ายๆสมมติว่าอ่ะห้องเนี้ยขายอยู่ที่สิบล้านห้าขายดาวอะมันคือ ซื้อคอนโดที่ยังไม่เสร็จใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
แปลว่าเราอะไม่สามารถที่จะเอาห้องในสิบล้านห้าไปเข้าแบงค์ได้เลย
ถูกต้อง
ทีเนี้ยคุณก็ต้องจ่ายในสิ่งที่ owner จ่ายไปแล้วอะ
อืม
คือเขาจ่ายไปแล้วเท่าไร เราก็คือต้องจ่ายให้เขาใช
ใช่เช่นเขาจ่ายเงินจองไปเท่าไหร่ จ่ายค่าทำสัญญาไปเท่าไหร่
่
basic ก็คือคุณจ่ายค่าใช้จ่ายแบบนั้นน่ะ ที่เขาจ่ายไปแล้วอะคืนกับ owner
อืม
บวกกับถ้าเขามีกำไร
อืม
นิดหน่อยบวกเข้าไป
นิดหน่อย ก็ on top ไปก็คือจ่ายตรงนั้น แปลว่าการซื้อลักษณะเนี้ย ต้องมีเงินสดนิดนึงนะคุณ
อืม
อืม ถ้าสมมติคนแบบว่าอยากซื้อดาวอยากได้ตำแหน่งนี้มามากปุ๊บแต่เงินสดไม่พอ ก็ไม่แนะนำให้สู้นะ
อืม
ก็จะลำบาก
เพราะว่ามัน
ไปรอตึกเสร็จ
นะ
เออไปรอตึกเสร็จเออเรากู้แบงก์โอนก็อาจจะเป็น
เถอะแล้วค่อยกู้แบงก์อะไรอย่างนั้นอืม
product ที่เหมาะกับอ่า finance เรามากกว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ทีเนี้ยเรื่องการ term payment ก็มันเป็นการซื้อขายระหว่างบุคคลต่อบุคคลน่ะ คุณก็ตกลงกันเลยอ่ะสมมติคุณจบราคาได้ละสิบล้านห้าคุณจบมาที่สิบล้านสองคุณก็คุยเลยว่าอ่ะจะจ่ายจองเท่าไหร่จ่ายดาวเท่าไหร่หรืออะไรอย่างเงี้ย แต่ทีเนี้ยวันเนี้ยที่อยากมาพูดก็คืออยากพูดถึงเรื่องแบบเทคนิคนิดนึงเนาะว่าก่อนคุณจะจ่ายเงินไปให้ใครอ่ะคุณควร aware เรื่องอะไรบ้าง เพราะบางทีเราไม่ได้คิด aware เรื่องนั้น คือเราไม่รู้ในสิ่งที่เราไม่รู้ เออ ทีเนี้ยเราก็เลยอยากที่จะมาพูดว่าเนี่ยก่อนที่คุณจะจ่ายเงินให้เขา อย่างคุณบอมเพิ่งขายมาเลยล่าสุดขายดาว
อา <laughs> ใช่ค่ะ
ต้องยังไงบ้างคะในฐานะที่เราเป็นคนซื้อ
ก็ ถูก เราก็คือจะต้องเช็กนะคะ ตรวจสอบพวกข้อมูลก่อนเนาะในการตัดสินใจ แล้วก็ดูสัญญาซื้อขายฉบับจริงก่อนที่จะวางเงินมัดจำ
อืมใช่
เพื่อที่เราจะได้เช็กว่าคนที่เราจะโอนเงินไปให้เนี่ย
บัญชีอ่ะอืม
มันตรงหรือเปล่า
ใช่ แล้วบัญชีที่เราจะโอนเงินไปอ่ะ ควรที่จะเป็นชื่อบัญชีที่แมทช์กับกับเจ้าของหน้าสัญญาด้วยนะ
ชื่อเดียวกัน ใช่ค่ะ
ใช่
เออ เพราะว่าทำไมคะคุณบอม เพราะมันเคยมีเคสใช่ไหม ที่ลูกชายซื้อเป็นชื่อคุณแม่อ่ะ เป็นชื่อคุณแม่ ลูกชายก็เก่งเทคโนโลยีนะ เอามาโพสต์ขายอ่ะ
อาถูกต้อง
นู่นนี่นั่น พอไปไปมาปุ๊บอ่ะตกลงราคาปุ๊บ วันที่จะต้องมาเซ็นสัญญาจริงๆ แม่บอกว่า เอ้าแม่ไม่ได้อยากขายนี่ลูก
เออแม่ไม่รู้เรื่องนี้มา
อาก็แม่ไม่รู้
แม่ไม่รู้ดิ
ก่อน
เลย แล้วอยู่ดี
เลิก
ๆ จะให้แม่เซ็นอะไรอะลูกแม่ไม่ได้จะขาย
เออ เออ ทีเนี้ยก็กลายเป็นว่า โอ้ย เราดิวมาตั้งนานสรุปปุ๊บเขาไม่ขายหรือเขาไม่ขายราคานี้ก็เป็นการเสียเวลาเวลา
อืม อืม อืม
อันนี้คือเป็นยังเคสที่ดีนะ ที่ยังไม่ได้แบบมิจฉาชีพ
ใช่
ที่ให้โอนไป totally แบบคนอื่นอะไรอย่าง
อา ใช่ค่ะ
เออ
เงี้ย อันนี้ก็เป็นข้อควรระวังอืม
ที่อยากให้เช็คก็คืออ่าเช็คกับทางโครงการเลยก็ได้ค่ะสมมติว่าเจอในเน็ตมาว่าเออห้องนี้แบบโพสต์ขายที่ราคานี้ชื่อนี้ตกลงกันจะโอนเงินจองโทรไปเช็คกับที่โครงการหน่อยก็ได้ว่าเออช่วยเช็คหน่อยว่าห้องเนี้ยเจ้าของ
เออใช่
พอดี
ที่อยู่ในระบบอะ
ชื่อคนเนี้ย
พอดีพี่กำลังใช่พี่กำลังจะ
ชื่อชื่อคนนี้ตรงกันเออ
อ่า ซื้อห้องเนี้ยกับคนเนี้ย อะไรอย่างเงี้ย
อืม
ก็คือ
ใช่
อ่า เขาเป็นเจ้าของห้องจริง ๆ หรือเปล่านู่นนี่
อืม
ใช่ เพราะว่า
ก็ว่าไป
ถ้าเงินเข้าบัญชีไปแล้วอะ
ไปแล้วนะ
มันไปแล้วนะ แล้วมันยากจริงๆในการที่จะแบบ
<laughs>
พอจ่ายเงินแล้วมันจะเปลี่ยนแปลงอะไรยากนิดหนึ่งแหละเนาะหมายถึงว่าแบบ
ได้คืนอะ ใช่เงินมันอยู่ในบัญชีเขาแล้วมันโอนกลับยากเหลือเกินฉะนั้นก็ต้องเช็คดีๆ
จริง นี่เราแบบ
verify ให้ดีก็อย่างที่แป้งบอกไปว่า
อืม
ถ้าทางที่ดีที่สุดคือโทรไปเช็คกับทางโครงการได้เลย เขาก็จะมี database ฐานข้อมูลลูกค้าอยู่แล้วเนาะ
อืม
อืม แล้วก็ อ่าพอหลังจากนั้นปุ๊บเรา verify ข้อมูลเสร็จทุกอย่าง คนเนี้ยเป็นคนจริงแน่เป็น owner จริงๆปุ๊บอ่าโดยปกติเนี่ยการขายดาวอ่ะเราก็ต้องนัดกับทางโครงการว่ามาเปลี่ยนชื่อจาก owner คนเนี้ยปัจจุบันเป็น owner คนใหม่
อืม
เพื่อให้รับรู้ว่านี่ค่ะถูก
อืม
transfer มาเป็นคนใหม่
เออ
ใช่เป็นการโอนสิทธิ์เอกสารโอนสิทธิ์อะไรต่าง
แล้วนะ ใช่ เราก็อาจจะนัดมาเซ็นที่โครงการหรือว่าที่ไหนก็ได้แล้วแต่สะดวกก็มานัดเซ็นรับเอกสารโอนสิทธิ์
อืม
ทีเนี้ยอย่างถ้าสมมติว่าโครงการบางโครงการเนี่ยยังไม่เสร็จอีกปีนึงหรืออะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะหรืออีกหลายเดือนหลังจากที่เราจ่ายเงินไปแล้วเรายังไม่จบนะคุณ
เออ
เราต้องไปผ่อนต่อทางโครงการด้วยจนกว่าเขาจะจบ
ๆเนาะอย่าลืมอย่าลืมคำนวณตรงนั้นด้วยว่าเหลืออีกกี่งวดที่จะต้องต่อ่ไป
ใช ใช่ก็ต่อไปเสร็จปุ๊บแล้วพออ่ะสมมติอีกหกเดือนอ่ะตึกเสร็จปุ๊บเรียกมาโอนถึงเวลานั้นน่ะเราถึงจะใส่แบงค์ได้
ใช่
อืม
ก็คือกู้แบงค์ได้ถ้าสมมติคนที่จะกู้แบงค์
อืม อืม
ทีนี้ถ้าคนกู้แบงค์ก็อาจจะแบบเออกู้ในเต็มจำนวนแล้วก็เงินที่เราออกไปอาจจะได้คืนมาทีหลังหรืออันนี้ก็ขึ้นอยู่กับถ้าคนซื้อสดก็คือง่ายก็ไม่ได้มีอะไรที่
อ่าใช่ค่ะ
complicate ก็รอถึงวันที่พร้อมโอนโครงการติดต่อมาเข้าไปตรวจเช็คห้องเนาะมันเป็นมือหนึ่งอยู่แล้วนี่ตรวจเช็คห้องเสร็จปุ๊บก็โอนกรรมสิทธิ์
ใช่ค่ะ
อืม
ได้ตามปกติ
ก็เหมือนเลยอะแค่พอแบบเปลี่ยนสิทธิ์จากคนเก่าคนเดิมเป็นคนใหม่แล้วก็นอกนั้นก็ run process กับโครงการตามปกติ
เหมือนเดิม
ใช
เลยอะไรอย่างเงี้
เหมือนเรา
่
ย
ใช
อืมแต่ว่าย้อนนิดนึงถ้าสมมติว่าตอนที่จะเปลี่ยนสิทธิ์อะลองเช็คกับทางโครงการว่าบางโครงการเขามีเก็บ
่
เออมีค่าใช้จ่าย
ค่าดำเนินการอะไรหรือเปล่าอะไรเงี้ย
อ่าค่าค่าแอดมินอะไรอย่างนี้
ใช่เออแค่แอดมินพิมพ์เอกสารใช่คุยกันคุยกันให้ดีว่าใครจะจ่ายแต่ส่วนมากก็คือตามประสบการณ์คนจะขายแหละต้องไปจ่ายเนาะถ้าตามธรรมเนียมแต่ว่าธรรมเนียมมันเปลี่ยนแปลงได้แหละเพราะเป็นบุคคลกับบุคคลไง
เออคุยกันว่าใครจะจ่ายอะไรอย่างงี้เออ อืม อืม ใช่
ใช่ก็คือมัน
กัน
เออ
แล้วแต่ตกลงหรือแบบ
negotiate กันนะเออ
ก็ขึ้นอยู่กับการ negotiate อ่ะคุณอาจจะต่อเขาไปถูกมากแล้วผม
เอาเขา
โอ้
ไม่เหลืออะไรแล้วครับช่วยออกเลยเถอะครับอะไรอย่างเงี้ยก็ว่า
ใช่
คือผมไม่มีกำไรแล้วครับ
ไป
เออ
ครับ
ออกมาอีกก็คือขาดทุนก็คือออกให้ผมหน่อยอะไรอย่าง
ใช่
เอออันนี้
เงี้ย
ใช่
ก็ขึ้นอยู่กับตกลงก็
ก็ตกลง
ใช่ฉะนั้น
ยืดหยุ่น เนาะ
ใช่
อืม
ฉะนั้น key ของ อี พี เนี้ยก็คือการซื้อขายดาวคอนโดเนี่ยไม่ยาก
อืม
basic ก็คือคุณหาข้อมูลในตึกที่คุณจะซื้อเรียบร้อยคุณต่อรองราคาก่อนที่คุณจะโอนเงินจองหาเขาคุณเช็ค
เช็คเอกสาร
verify ให้ดีว่าเขาเป็นเจ้าของจริงๆใช่ไหมเช็คไปถึงรากเลยเช็คไปกับโครงการเลย
อืม
อ่ะโอเคปุ๊บคุณ continue process ปุ๊บจองโอนสิทธิ์กับทางโครงการเพราะว่าความจริงเอกสารโอนสิทธิ์อ่ะค่อนข้างไว้ใจได้เลยคุณเพราะว่ามันเป็นเอกสารที่ออกจากทางโครงการ
ใช่ค่ะ
อืม
ใช่ฉะนั้นก็ อี พี นี้ก็ฝากไว้ประมาณนี้นะเรื่องการซื้อขายดาวคอนโดว่าเอกสารที่ควรต้องเช็คมีอะไรบ้างค่ะสำหรับ อี พี หน้าเดี๋ยวเรามาหาเรื่องคุยกันว่าคุยอะไรดี
จริงค่ะได้
ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ